อย
สวัสดีครับผมเพชรลำพูนบำรุงศิษย์ครับผม
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็เกือบเดือนครับผม
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โรงเรียนกีฬาลำปางครับ
ที่เดิมเลยแล้วไฟนี้มีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั้ง
ครับผม ก็น้องๆในค่ายครับเยอะแยะครับ
อ่าเพื่อนน้องๆพี่ในที่เรียนวิทยาลัยพละที่นั่นช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้เข้ายี่สิบเก้าแล้วครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบสองครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ได้ทุกสไตล์ครับฝีมือก็ได้เดินบู๊ก็ได้ครับ
อ่า อ่าวันนี้เลยต้องมาเจอกับตวงทรัพย์
ครับ
เคยต่อยกันไหม
เคยต่อยมาครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
ที่ลพบุรีครับผม
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนมาครับ
เคยแพ้เข้ามาอันนั้นช่างต่อยปะ
ช่างครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
เวทเดียวกันเลยครับร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดอืมเขามวยสไตล์
ฝีมือแข้งขวา
อ่าแล้ววันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่
ครับผม
คิดว่าวันนี้เอาคืนกันได้ไหม
เอาคืนได้แน่นอนครับ
อ้าวแล้วล่าสุดเราต่อยใครไป
ต่อยจำไม่ได้ต่อยสามยกครับต่อยวาน
เอา เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนแล้วอย่างห้ายกอะก่อนไปสามยก
ก็ชนะคะแนนมาครับ
อืมที่
ที่ทูปะเตมีครับ
อืมวันนั้นเวทเท่าไหร่ห้ายก
ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปดนี่ร้อยยี่สิบเจ็ดนี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม ครับผม ก็เกินร้อยครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาล้างตาเอาชนะคืนด้วย
พร้อมครับ ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็สี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เกือบสองร้อยไฟครับ
คนจังหวัด
ลำพูนครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็เพชรลำพูนคนนี้ก็ขอฝากพี่น้องชาวเหนือหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนนะครับช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เพชรลำพูนคนนี้ด้วยนะครับสู้เต็มที่แน่นอนครับผม
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ